สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อนามสกุลอะไรครับ
ชื่อเล่นได้ไหมชื่อบุ๋มค่ะ
โอเคคุณผมมารักษาอะไรครับตอนนี้
ตอนนี้ก็ ลดไขมันนอนกรนแล้วก็เรื่องความจำค่ะ
มาอาทีละเรื่องนะครับ
อืม
เรื่องลดไขมันตอนนี้เราทำอะไรกันบ้างครับ
ก็ ฝังเข็ม
คุมอาหาร
คุมอาหารออกกำลังกาย
น้ำหนักกับไขมันลดไปเป็นยังไงบ้างครับก่อนหน้าที่จะมารักษากันน้ำหนักเท่าไหร่
70.8ค่ะ
หนารอบเอวเท่าไหร่จำได้ไหมครับ
รอบเอวน่าจะ32
ณตอนนี้ ประมาณสัปดาห์ที่7
อืม
ครั้งที่7ครั้งที่8หลังทำกันไป น้ำหนักกับรอบเอวเหลือเท่าไหร่ครับ
น้ำหนักอยู่ที่62ค่ะรอบเอว29
ก็ลงมาประมาณ8กิโลเนาะ
ใช่
ลงมา3นิ้ว
ใช่
แล้วก็เรื่องนอนกรนเป็นไงบ้างครับ
ยังไม่รู้
ไม่มี
<laughs> ไม่มีคนไม่มีคนบอกเดี๋ยวเราไปวัดก่อนนะคะ
คนบอก ไม่เป็นไร แล้วเรื่องความจำ
<laughs> ความจำก็เกรดเออะค่ะ
โอเคมีอะไรอยากบอกคนที่อยากจะมาฝังเข็มเพื่อลดไขมันลดน้ำหนักไหมครับ
ก็การฝังเข็มก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะคะเพราะว่า มันได้ผล
เป็นยังไงผลเป็นยังไงที่เราผลที่เกิดขึ้นกับตัวเอง
ช่วย อืม
ความอยากอาหารเป็นไงครับ
ความอยากอาหารลดลงค่ะ
ลดลงแค่ไหน
มาก
หลังฝังเข็มไปกี่ชั่วโมงไม่อยากอะไร
สอง <laughs> สองชั่วโมงไม่อยากทานอะไรเลย
แล้วฝังเข็มช่วยอะไรครับนอกจากช่วยเรื่องกระตุ้นการเผาผลาญเนาะ
อืม
อันนั้นเป็นยังไงบ้างครับอยากเล่าอันนี้หน่อย
ก็ที่ฝังเข็มไปอะค่ะก็รู้สึกว่าตัวเอง มีเขาเรียกอะไรเหมือนมีร่างกายร้อนขึ้นระบบการเผาผลาญดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทานแล้วก็ย่อยแล้วก็ถ่ายได้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็ถ่ายทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกตัวเองรู้สึกร่างกายมัน warm ขึ้นมันร้อนขึ้นแล้วก็อย่างเดินอย่างทำอะไรนิดหน่อยก็เหงื่อออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
มีอะไรอยากฝากไหมครับ
อืม
ความรู้สึกก็ได้ฝาก
<chuckles>
ทำบุญซองผ้าป่า
<laughs> ก็ดีค่ะก็แบบว่าก็มาฝังเข็มก็ถือว่าประสบความสำเร็จ จากที่เคยลดน้ำหนักมาจากหลายวิธีนะคะอย่างอดอาหารเองอะไรเงี้ยมันจะทนได้แค่แบบบางช่วงพอพ้นเดือนหนึ่งไปก็คือเราจะทำไม่ได้ถ้าอดอาหารเองแต่ตอนนี้เหมือนกับว่ามาฝังเข็มแล้วก็ออกกำลังกายอะไรเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ